คำพูดมิวนิษฐาทัวร์ลงยับอีกครั้งหลังเคลียร์ดราม่าแก๊งนางเอกซิม เมาเพื่อนในวงการ จากกรณีคอนเทนมากกี้ราศีไม่ขอร่วมงานกับดาราสาวคนนี้อีกทำเอากลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่าง หนักส่วนใหญ่มองว่าไม่ควรเอาเรื่องนี้มาพูดออกสื่อเพราะมีผลกระทบกับคนอื่นทำให้ชาวโซเชียลขุดคุยและเดา กันไปต่างๆนานาว่าคนที่เล่านั้นคือใครกันแน่ทั้งๆที่เรื่องนี้ก็ผ่านไปนานแล้วโดยมีการโยงไปถึงใครหลายคน หนึ่งในนั้นคือนางเอกสาวเบลล่ารานีล่าสุดทางสาวมิวนิษฐาได้เปิดใจแจ้งประเด็นดราม่าแก๊งนางเอกซิม เมาเพื่อนในวงการเผยว่าจากเรื่องที่เกิดขึ้น ตัวมิวเองก็เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเสียใจมากๆเป็นอะไรที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะไปไกลขนาดนั้นได้ขอโทษการกระทำของตัวเองที่อาจจะคิดน้อยไปหน่อยแต่ได้ตอบคำถามแบบนั้นไปอาทิไม่มีใครขอโทษบนเลยสักคนถึงแม้จะไม่ได้เอ่ยชื่อแต่มันส่งผลกระทบถึงบนเต็มๆนี่เลยคือคำขอโทษจาก คนที่สำนึกผิดไม่เห็นมีใครขอโทษคนที่โดนดอกพูดถึงเลยบอกแต่ยอมรับผิดรู้สึกเสียใจมากแค่พวกคุณขอโทษคนที่ถูก พูดถึงมันก็จบแล้ว